Manomoney พอดแคสต์ สวัสดีครับ Manomoney เท็น minutes สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการฝึกฝนกฎ แห่งเลขห้าครับผม จริงๆแล้ว ในเรื่องของความพยายามน่าจะเป็นหนึ่งใน ลักษณะที่พบได้มากที่สุดนะในหมู่คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ปฏิเสธที่จะไม่ล้มเลิก ยิ่งเราพยายามยืนหยัดอยู่นาน ก็ยิ่งมีโอกาสที่บางสิ่งบางอย่างจะเริ่มเข้าหาเรา ไม่ว่าจะดูยากยังไงก็ตามนะ ยิ่งเราพยายามนานเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากเท่านั้นนะครับผม ก็วันนี้เราจะมา เป็นบทความดีๆเนาะจากหนังสือวิธีก้าวจากจุดที่คุณอยู่ข้ามไปสู่จุดที่คุณต้องการ ก็คือจะพูดถึงในเรื่องของการใช้ สิ่งที่เฉพาะเจาะจงห้าอย่างที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมาย นะครับผม ก็คือจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากคุณ วิกเตอร์แฮนเซนกับคุณแจ็คแคนฟิลด์นะครับผมจะอยากที่จะตีพิมพ์หนังสือนี่แหละครับ เอ่อ Chicken Soup for the Soul นะเขาก็เลยเขาก็ไม่รู้ว่าวิธีการในการที่เราเขาจะขายได้เนี่ย เขาทำยังไงดีนะครับเขาก็เลยซื้อหนังสือ วัน เทาซันด์ วัน นะครับ Way to Market Your Book ของจอห์นเครเมอร์มาอ่าน หลังจากนั้นเขาก็งงมากไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง นะครับผมเสร็จแล้วเขาก็เริ่มแบบนี้ครับ ก็คือเขาได้รับคำแนะนำ ของคุณรอนสโคลาสติโกนะครับซึ่งเป็นอาจารย์คนหนึ่งของเขานะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราไปที่ต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็ฟันมันด้วยขวานที่คมมากๆวันละห้าครั้งทุกวัน ไม่ว่าต้นไม้จะใหญ่เพียงไหนนะ สุดท้ายมันก็จะต้องล้มลงมานะครับผม ก็คือเป็นความคิดที่เรียบง่ายมากนะแล้วก็เลยเป็นสิ่งที่ที่มาของกฎแห่งเลขห้านะครับผม ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะหนังสือ Chicken Soup for the Soul ขึ้นสู่อันดับต้นๆของหนังสือที่ติดอันดับขายดีที่สุดของหนังสือพิมพ์ The New York Times นะครับผมก็คือถ้าเกิดจะหมายถึงถูกสัมภาษณ์ทางวิทยุห้าครั้งหรือการส่งหนังสือตัวอย่างห้าเล่มไปให้บรรณาธิการของสื่อต่างๆเพื่อให้พิจารณาแนะนำหนังสือหรือการโทรศัพท์ไปยังบริษัทการตลาดแบบเครือข่ายห้าแห่งแล้วก็ขอให้พวกเขาซื้อหนังสือไว้เป็นเครื่องมือสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักขายหรือว่าจัดสัมมนาให้กับคนอย่างน้อยห้าคนรวมทั้งขายหนังสือบริเวณด้านหลังห้อง ในบางวันเขาก็แค่ส่งหนังสือฟรีห้าเล่มไปให้กับบุคคลที่มีชื่ออยู่ในสมุดรวบรวมรายชื่อคนดังอ่าเช่น ตอนในสมัยนั้นก็จะมีแฮร์ริสันฟอร์ด บาบาร่า สไตรเซน พอล แมคคาร์ทนีย์ สตีเวน สปิลเบิร์ก แล้วก็ซิดนีย์พอยเตอร์นะครับผมในที่สุดในที่สุดนะครับผมกิจกรรมดังกล่าวก็ส่งผลให้คุณแจ็คแคนฟิลด์เนี่ยได้พบกับคุณซิดนีย์พอยเทียนะครับผมตามคำขอของเขา แล้วก็มารู้ภายหลังว่าผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ที่ชื่อ Touched by an Angel ต้องการให้ทุกคนที่ทำงานในรายการของเขาอ่าน Chicken Soup for the Soul เพื่อให้มีกรอบความคิดที่ถูกต้องนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมคุณแจ็คแคนฟิลด์เนี่ยเขาก็ได้มีการส่งหนังสือไปให้กับคณะลูกขุนของคนในคดีของ โอ เจ ซิมสันในสัปดาห์ต่อมา แล้วเขาได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากผู้พิพากษาแลนอีโตะนะครับผมมันเป็นจดหมายขอบคุณที่พวกเขาเนี่ยอุตส่าห์นึกถึงคณะลูกขุน ซึ่งจะถูกกักตัวแล้วก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ดูโทรทัศน์หรืออ่านหนังสือพิมพ์ต่อไปนะครับผมก็คือในวันแล้วก็ในวันต่อมาคณะลูกขุนสี่คนได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนขณะที่กำลังอ่านหนังสือของเขา แล้วก็นั่นเป็นการประชาสัมพันธ์หนังสือได้เป็นอย่างดีนะครับผม แล้วก็เขาได้มีการโทรไปหา ผู้ที่สามารถเขียนบทวิจารณ์หนังสือให้กับเขาได้ด้วยเขาเขียนข่าวแจกเขาได้ติดต่อรายการทอล์กโชว์ต่างๆนะแจกหนังสือฟรีในการบรรยายแล้วเขาเองก็ส่งหนังสือไปให้กับคณะรัฐมนตรีเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพูดปราศัยของพวกเขาเขาบรรยายในเรื่องของ Chicken Soup for the Soul ที่โบสถ์โดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเขาไปแจกลายเซ็นในร้านหนังสือร้านใดก็ตามที่มีการจำหน่ายหนังสือของเขานะครับผมแล้วก็ติดต่อหน่วยงานธุรกิจต่างๆให้สั่งซื้อหนังสือของเขาเนี่ยจำนวนมากให้กับพนักงานของพวกเขา แล้วก็เอาหนังสือไปที่หน่วยจัดส่งเสบียงของกองทัพ ขอให้เพื่อนนักพูดของเขาขายหนังสือในการบรรยายของพวกเขาแล้วก็ขอให้บริษัทจัดสัมมนาใส่มาไว้ในแคตตาล็อกหนังสือ เขาไปตามร้านขายของขวัญแล้วก็ร้านขายการ์ดเพื่อขอวางหนังสือ เขาไปแม้กระทั่งปั๊มน้ำมันร้านขนมปังแล้วก็ภัตตาคารเพื่อขายหนังสือเขาทุ่มเทความพยายามลงไปอย่างมากอย่างน้อยที่สุดก็ต้องทำให้ได้ห้าสิ่งในหนึ่งวันโดยเขาทำเช่นนี้ทุกวันวันแล้ววันเล่าเป็นเวลามากกว่าสองปีนะครับผมแล้วถามว่าพอหลังจากที่เริ่มวางขายหนังสือนะครับผม Chicken Soup for the Soul แล้วเป็นยังไงนะเขาก็บอกว่ามัน คุ้มค่านะเพราะว่าในที่สุดหนังสือขายได้มากกว่าแปดล้านเล่มในสามสิบเก้าภาษานะครับผมแล้วก็มันเกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าเปล่าเลยนะหนังสือของเรายังไม่ได้ติดอันดับหนังสือขายดีที่สุดจนหนึ่งปีให้หลังนับจากวันแรกที่หนังสือออกวางจำหน่าย แต่มันเป็นความพยายามที่ทำตามกฎแห่งเลขห้าอย่างไม่ลดละนานกว่าสองปีซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ลงมือทำทันที ทีละอย่างนะครับผมหนังสือทีละเล่มผู้อ่านทีละคนแต่พอเวลาผ่านไปผู้อ่านแต่ละคนจะค่อยๆบอกผู้อ่านอีกคนต่อไปเป็นทอดๆในที่สุดก็เหมือนกับจดหมายลูกโซ่คำบอกเล่าปากต่อปากเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ทำให้มันประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะแล้วก็เป็นที่สิ่งเป็นสิ่งที่นิตยสารไทม์เรียกว่าปรากฏการณ์สิ่งพิมพ์แห่งศตวรรษแต่จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นปรากฏการณ์ของความพยายามอย่างไม่ลดละมากกว่าซึ่งเกิดขึ้นจาก กิจกรรมนับพันๆอย่างที่หลอมรวมกันเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับของกฎแห่งเลขห้าจากคุณแจ็คแคนฟิลด์นะครับผม ขณะที่ปีนขึ้นสู่ใจกลางของสถานที่อันน่ามหัศจรรย์นะครับผมพวกเขาเนี่ยก็บังเอิญไปพบกับป้ายหนึ่ง ที่เขียนว่าคำตอบสำหรับคำถามที่ฉันรู้ว่าคุณกำลังถามอยู่ คำตอบแรกก็คือผู้หญิงคนหนึ่งกับสองมือสองเท้าและสมองเล็กๆ คำตอบที่สองก็คือทีละต้น และคำตอบที่สามก็คือเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับผมก็คือผู้หญิงคนหนึ่งได้เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลด้วยการปลูก เดฟโฟดิลทีละต้นเป็นเวลานานกว่า สี่สิบ ปี คุณจะทำอะไรสำเร็จได้บ้าง ถ้าคุณทำไปทีละเล็กทีละน้อยเป็นจำนวน ห้า อย่างในทุกๆวันตลอด สี่สิบ ปีข้างหน้า ถ้าคุณเขียนวันละห้าหน้า มันจะกลายเป็น เอกสารจำนวน เจ็ดหมื่นสามพัน หน้า ซึ่งเท่ากับหนังสือหนา สามร้อย หน้าจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม เล่ม ถ้าเกิดเราออมเงินวันละ ห้า ดอลลาร์ มันจะกลายเป็น เจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ซึ่งมากพอที่จะเที่ยวรอบโลกได้ถึง สี่ รอบ ถ้าเกิดเราลงทุนในดอกเบี้ยทบต้นได้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วันละ ห้า ดอลลาร์ ในปลายปีที่ สี่สิบ เราจะสะสมมรดกกองเล็กๆไว้ประมาณ สามแสนห้าพัน ดอลลาร์ กฎแห่งเลขห้าเป็นกฎเล็กๆที่ทรงพลังพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิด เห็นด้วยนะว่าเออกฎเนี้ยสามารถ ต่อยอดชีวิตต่อยอดพัฒนาไอเดียต่อยอดความรู้ในการเข้าไปหาเป้าหมายของเราได้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับ Manomoney Podcast วันนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับผมหากชอบใจกฎแห่งเลขห้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Manomoney Podcast สวัสดีครับ